ใบนี้ที่ได้มาก็คือใบสุดท้ายจากที่ช็อปเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายจริงหรือเปล่า อันนี้นะคะเวลาเปิดมาเนี่ยมันจะมีหนังที่กั้นตรงนี้อีกอันนึงนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แบบของหล่นหรือโดนล้วงเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหมอแอนนานะคะ ดร.Anna OneFineDay ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่วงหมอป้ายยานะคะ วันนี้นะคะ หมอก็จะมาป้ายยากระเป๋าแบรนด์โปรดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะคะ หมอจะมาป้ายยากระเป๋าอะไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โดยวันนี้นะคะที่หมอจะมารีวิวกระเป๋านะคะ ก็มาจากแบรนด์ Dior นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบรนด์ลูกรักของหมอเลยนะ ด้วยความที่ตัว Dior นั้นเนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ที่ให้ feel แบบลูกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยใช้แล้วจะรู้สึกว่าแบบน่ารักเนาะน่ารักน่าเอ็นดูดูแบบให้ความหรูหรานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ที่หมอจะมา unbox นะคะ เป็นกระเป๋ารุ่นไหนนะคะและนี่นะคะก็คือกระเป๋า Lady Dior นะคะ เป็นไซส์ไมโครหรือว่าไซส์เล็กที่สุดนั่นเองค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้ว Lady Dior นั้นเนี่ยมันก็มีหลายไซส์เช่นเดียวกันเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีไซส์แบบ small ไซส์ medium นะคะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาก็จะทำเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงใบนี้ที่เป็นใบที่เล็กที่สุดนะคะ ก็คือรุ่นนี้นั่นเองค่ะ ใบนี้ที่หมอเลือกมานะคะ เป็นหนัง lambskin นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าหนัง lambskin น่ะข้อดีเลยก็คือว่ามันจะให้ความหรูหรานะคะ แล้วหนังเนี่ยก็จะแบบหนังนุ่มนะคะ จับไปเนี่ยสัมผัสไปคือรู้เลยว่าแบบหนังแบบนุ่มหนังแบบอย่างดีนะคะ และสีที่หมอเลือกมานะคะ ก็คือสีส้มสดนั่นเองค่ะ ซึ่งอะไหล่ในวันนี้นะคะ ก็เป็นอะไหล่สีทองนะคะ คือถ้าถามโดยส่วนตัวหมอจะแนะนำว่าถ้ากระเป๋าสีสด แนะนำว่าเลือกอะไหล่สีทองดีกว่า เพราะว่ามันจะเพิ่มความหรูหรานะคะทำให้ได้ feel แบบลุคคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยได้มากขึ้นนะคะ โดยใบนี้นะคะก็คือเป็น Lady Dior เนาะตัวหนังเนี่ยมันก็จะเป็นการตัดเย็บแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหูจับเนาะก็จะเป็นลักษณะหูจับแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าใบเล็กอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเหมาะมากๆเลยนะสำหรับการไปงานต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นงานกลางคืนงานราตรีอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่ามันแบบเวลาถือแล้วมันดูดีดูสวยดูแพงนะคะ อันนี้แนะนำมากๆค่ะว่ายังไงรุ่น Lady Dior นั้นเนี่ยก็ต้องมีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะเวลาเปิดมาเนี่ยมันก็จะเป็นคือจริงๆอ่ะข้อดีเลยก็คือว่ามันจะมีหนังที่กั้นตรงนี้อีกอันนึงนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แบบของหล่นหรือโดนล้วงเนาะเวลาที่สมมุติว่าเรายังไม่เปิดเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็แน่นอนว่ายังไงของก็ไม่หล่นแน่นอน แล้วก็ไม่โดนล้วงแน่นอนนะคะ แต่ว่ามันก็จะทำให้ใช้ยากขึ้นนิดนึงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสายนะคะ สายก็จะเป็นสีเดียวกับกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นหนังเดียวกันอะไหล่สีเดียวกันนะคะ หลังจากที่เราเปิดออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่องด้านในกระเป๋านะคะ อย่างที่บอกเลยว่ากระเป๋าพวกนี้แน่นอนเลยว่ามันใส่อะไรได้ไม่เยอะอยู่แล้ว มือถือเนี่ยตัดไปเลยนะคะ แล้วถ้าใช้กระเป๋าเล็กขนาดนี้หมอก็แนะนำว่าไม่ต้องใช้กระเป๋าตังค์เนาะ ใช้เป็นพวกที่ใส่บาตรแล้วก็พกเป็นเงินสดอะไรแบบนี้จะดีกว่า เพื่อที่ว่าช่องที่ใส่ของในกระเป๋าเรานั้นเนี่ยจะได้มีมากขึ้นสำหรับใส่อย่างอื่นที่จำเป็นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นลิปสติกอันเล็กๆ หรือว่าเป็นพวกแบบกุญแจที่จำเป็น หรือว่าเป็นพวกกุญแจรถอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะดีกว่าค่ะ โดยสายที่ให้มานะคะ เวลาใช้เนี่ยสามารถสะพายเป็นแบบสะพายข้างหนึ่งหรือว่าสะพายเป็น cross body ก็ได้นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะลุคเนี้ยมันต้องบอกว่าเราอ่ะสามารถแต่งตัวได้หลายแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นไปคาเฟ่ไปห้างไปเที่ยวนะคะ หรือว่าไปงานก็ได้นะคะ ถ้าไปงานอ่ะแนะนำว่าไม่ต้องใส่สายไปดีกว่า ใส่ชุดราตรีแล้วถืออย่างนี้เฉยๆจะดูสวยกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนสะพายกันดีกว่าค่ะ ซึ่งใบนี้นะคะหมอก็ได้มาจากที่ช็อปนะคะ ซื้อมาในราคา 130,000 บาทนะคะ เห็นใบเล็กๆแบบนี้ก็คือหลักแสนเหมือนกันนะคะ แต่ต้องบอกว่าก็น้องก็น่ารักนะคะ ก็ถามว่าควรมีไหมก็ควรมีนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบสีไหน อย่างที่บอกไปทุกคลิปเลยว่าจริงๆแล้วหมอเป็นคนชอบกระเป๋าสีสดๆเนาะ เพราะว่าถือว่ามันเป็น accessory อย่างหนึ่งของเรานะคะ ช่วยเสริมการแต่งตัวของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกกระเป๋าสีสดๆของหมอก็คือเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบอยากได้ความเรียบง่าย อยากได้ใช้ได้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ใบนี้มันก็มีสีดำอะไรแบบนี้เนาะ ถามว่าตอนนี้ Lady Dior ซื้อยากไหม จริงๆต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ซื้อยากกว่าเดิมมากนะ เพราะว่าจริงๆเมื่อก่อนอะมันจะมีให้เราเลือกเยอะ แล้วก็ไปถึงสามารถซื้อได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้พอไปถึงคือของหมด ไม่ค่อยมีของสีก็มีน้อย อย่างใบนี้ที่ได้มาก็คือใบสุดท้ายจากที่ช็อปเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายจริงหรือเปล่า
แต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายจริงหรือเปล่า
เขาบอกว่าใบสุดท้ายนะคะ รับไหมคะอะไรเงี้ยรับมาอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายของวันนั้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าถามว่าคุ้มค่าไหมจริงๆได้มาก็น่ารักนะคะ มันก็สามารถใช้ได้หลายลุคนะคะ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเปรี้ยวๆเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย พอใช้ใบนี้มันก็จะดูแบบได้ feel นั้นมากขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับใครไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเอ้ยเราจะซื้อกระเป๋า Lady Dior ไซส์ไมโครดีไหมนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วถามว่าดีไหมได้ในแง่ของความน่ารัก แต่ว่าใส่ของหรือว่าแบบจุไหมอะไรเงี้ยอาจจะต้องตอบว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้นเนาะเราอาจจะต้องชั่งใจว่าเอ้ยเราอยากได้ความสวยงามความน่ารักแบบถือเป็น accessory หรือว่าเราอยากได้ใบที่แบบเฮ้ยมันใช้ได้จริงใส่ของได้เยอะอะไรเงี้ยค่ะอาจจะต้องไป ลองชั่งใจดูเนาะว่ายังไงนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หมอป้ายยาตอนหน้านะคะ จะมารีวิวกระเป๋ารุ่นไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ